แฮมตอนนี้ช่องโจนะ Channel มีสมัครสมาชิกแล้ว ใครที่อยากจะรับเหรียญบรรดาน้อนๆโจนะ ก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้ แล้วก็อย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะ แฮมมีใครที่อยากจะเล่น map ทีวีแล้วออกไม่ได้กันบ้างครับรายงานตัวกันเข้ามาหน่อยสำหรับคลิปนี้ไม่ได้จะมาสอนแม้แต่อย่างใดนะครับจะมาแนะนำเล็กๆน้อยๆนะครับในการลงเล่นสำหรับ map นี้เนี่ยบอกเลยครับใครที่ใจร้อนนี่เล่นลำบากแน่นอนครับว่าจุดดักนี่ก็เยอะซะเหลือเกินเรียกได้ว่าศัตรูรอบทิศเลยก็ว่าได้ใครที่เล่น map นี้แล้วออกได้ ยินดีด้วยครับคุณเป็นหนึ่งในเศรษฐีของเกม Arena Breakout แล้วจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปลุยในเกมกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็ได้มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม Arena Breakout ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ แล้วไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูกเติมคุ้มเติมไวเติมได้ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น Richman Shop ลิงก์ใต้คลิปนะครับโอเคครับผมก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jona Channel กันด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ก็ต้องวิ่งระวังกันด้วยนะครับเพราะว่าไอ้ map ทีวีเนี่ยจุดเกิดนี่อยู่ใกล้กันมากนะครับเช็คซ้ายเช็คขวาดีๆครับต้องระวังนิดนึงนะในการลงเล่นนะครับต้องใจเย็นนิดหน่อยสไตล์การเล่นผมก็จะประมาณนี้ครับแต่บางครั้งนี่ก็ร่วงเหมือนกันฮะ รู้สึกว่าเพื่อนจะไม่มากับเราเนี่ยเราต้องตามเพื่อนไปนะครับจังหวะนี้ขอถอยก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวโดนโถมมาจะไม่รอดเอาครับ มีเสียงอยู่ข้างบนหัวครับน่าจะเป็นศัตรูแน่นอนเพราะว่าบอทไม่น่าจะวิ่งแบบนี้ครับ โอ้โหและข้างบนหัวก็โล่งซะเหลือเกินนะครับไม่รู้จะเล่นจุดไหนเนาะน่าจะไม่มีตัวโผล่มาจากข้างบนนะถ้ามีนี้ผมซวยแน่นอนครับโอเคสำหรับจุดที่ผมจะเล่นนะครับก็จะเป็นจุด ห้องผอนั่นเองนะครับใช่ไอห้องผอนี่จะเป็นจุดเล่นของผมนะครับเพราะว่าส่วนตัวแล้วมันจะเล่นง่ายมากๆเลยนะครับชินมากๆเลยเนาะสำหรับตรงนี้ ระหว่างนี้ก็หาทางไปครับระหว่างทางไปนี้ก็ต้องระวังกันด้วยเพราะว่าคนนี้ก็เยอะครับบอกเลยว่าแบบนี้คนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะทั้งคนทั้งบอทครับยิงแรงกันทั้งหมดเลยตอนนี้เราอยู่ที่โรงรถนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไปทางล็อบบี้กันก่อนแล้วกันนะครับเราจะขึ้นไปห้องผอนั่นเองครับ เดี๋ยวต้องเช็คซ้ายขวาด้วยนะเผื่อมีตัวครับคนนี้ก็เยอะ เพื่อนไม่ตามมาซะด้วยนะก็ไม่ว่าเพื่อนหรอกครับเล่นไข่เล่นมันครับจุดนี้ โอเคครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวค้นตรงนี้ก่อนละกันนะเผื่อเจอซีดีครับว่าซีดีช่วงนี้ก็เห็นออกบ่อยนะในกลุ่ม เฮ้ยและซีดีออกครับท่านผู้ชมโอ้โห เรียบร้อยฮะซีดีจริงๆเฮ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยไอตอนแรกผมคิดว่าไม่ใช่ครับทุกคนโอ้ก็เห็นแต่ในกลุ่มเขาได้กันเยอะแยะนะ เฮ้ยผมได้แล้วครับแผ่นที่2ครับซีซั่น3เอ้ยไม่ใช่ดิแผ่นที่1สำหรับซีซั่น3นะครับแล้วก็ซีซั่น1ผมก็ได้1แผ่นก็ยังถือว่าดวงดีใช้ได้ครับ ไปข้างหน้าบอทครับ โอเคจัดการ มีกระสุนยางปะนี่ A1 โอ้เบาจัดเลยครับยิงบอทไม่ตาย และเหมือนจะมีคนใส่กระบอทไม่เลิกเลยนะครับเสียงนี้บอกเลยว่าโคตรจะดังครับเสียงยิงกันโอ้เพื่อนเพื่อนอยู่ตรงนี้นี่เองครับโอเคระหว่างนี้นะครับก็ทำการแงะกระสุนไปด้วยนะเพราะว่ากระสุนทั้งหมดนี้เป็นกระสุนเจาะสีกันทั้งหมดเลยเนาะไม่ต้องรีบนะครับแงะกระสุนไปเรื่อยๆครับเคลียร์บอททีละตัว2ตัวไปเรื่อยๆครับถ้าเจอคนนี้ก็บวกฮะถ้าเจอบอทนี่ก็ยิงครับนี่ก็ทำให้เรารวยได้เหมือนกันนะเอ้ยบอทโอ้ยเรียบร้อยเลยครับโอ้โหไอ้บอทแม่ถือขวานวิ่งจามผมเลยครับผมนี่ถึงกับลงไปนอนเลยทีเดียวครับโดนขวานบอทโอ้โหโคตรแรงโอเคขึ้นมายืนใหม่ครับขออนุญาตฮิวครับระหว่างนี้โคตรเจ็บเลยฮะโดนบอทจามหัวเขาให้เกือบตายโอ้โหหักห้าเลยครับ เฮ้ยแล้วมีเสียงปืนเพื่อนครับน่าจะมีคนมาเดี๋ยวเฮ้ยนี่ไงคนจริงด้วยครับ เอ๊ะไหนไหนผมมาเฮ้ย ตายไหมตายไหม ผมว่าน่าจะร่วงครับไอ้ตัวนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับโอ้เพิ่งจะฮิวตัวเองเสร็จนะครับได้ไม่นานมีการปะทะกันเกิดขึ้นอีกแล้วครับโอ้โหไอคนนี้น่าจะได้ยินเสียงยิงบอทครับแห่กันมาเลยครับจังหวะนี้อันนี้มีอ่วมกันอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนกันเลยทีเดียวอย่างน้อยเรามีซีดีในเซฟครับอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเราจะร่วงหรือเปล่าไหนโผล่มาดิโผล่มาไม่โผล่ก็ต้องดันแล้วนะครับจังหวะนี้เดี๋ยวดันก่อนแล้วกันนะลองใจร้อนกันบ้างครับ ถ้าใจเย็น ก็ได้นะท่านผู้ชมไม่ต้องใจร้อนนะแต่ผมใจร้อนมาเกมนี้ ขอหน่อยละกันนะอดใจไม่ไหวครับถ้าจะรอนานขนาดนี้ ประตูเหมือนว่าจะไม่ดันหาผมเลยเนาะน่าจะ โดนยิงร่วงไป2ตัวแน่เลยครับเมื่อกี้ผมยิงไป ตัวหนึ่งแล้วก็เพื่อนตัวหนึ่งนะ โอเคเหลือ2เสียงจริงด้วยครับถ้าไม่ดักนะ ไม่รู้ว่ายิงตายไป2ตัวจริงหรือเปล่านะอันนี้เดาครับ เหมือนว่าจะอยู่ข้างบนซะด้วย โอ้ผมก็ไม่กล้าดันซะด้วยครับระเบิดไม่มี เพื่อนจะพาเข้าประตูไหนครับ เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย <laughs> ยาก็ไม่มีครับตอนนี้เจ็บหนักมากก็อมๆอยู่นะโอเคครับดูเหมือนว่าเพื่อนจะพาดันแล้วครับโอเคไหนวะตรงไหนเอ่ยเฮ้ยตาย2จริงด้วยครับเอา เฮ้ย <laughs> เรียบร้อยครับมัวแต่สองข้างล่างฮะโอ้และโดนข้างบนยิงมาครับเรียบร้อยเลย เอาแล้วเพื่อน <laughs> เฮ้ยแล้วเพื่อนตามหลังอีกตัวหนึ่งก็หายครับโอ้ไปกันทั้งคู่ฮะไปเป็นคู่กันเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมเกมนี้ถือว่า warm แล้วกันเฮ้ warm ฮะ warm แต่ซีดีมาอยู่ครับเกมนี้ โอเคครับมาดูรอบแก้ตัวกันบ้างครับสำหรับเกมที่แล้วนี่ร่วงแบบไม่รู้ตัวเลยครับโดนข้างบนยิงเกมนี้นะครับก็เกิดใกล้ห้องผู้จัดการด้วยนะไอห้องผู้จัดการนี้ก็จะมีเซฟฟรี1เซฟนะครับและจุดนั้นก็เป็นจุดที่ผมเล่นซะด้วยนับได้ว่าเป็นจุดทำมาหากินผมเลยก็ว่าได้ครับโอ้โหแล้วบอทเกมนี้แรงซะด้วยครับยิงผมแป๊บเดียวนี่แขนแดงกันเลยทีเดียว หน้าประตูโอ้ย ยิงซะแขนผมหักเลยว่ะไอ้ตัวนี้โคตรแรงครับเดี๋ยวขึ้นมาแงะกระสุนก่อนแล้วกัน ไอตอนแรกคิดว่าจะยิงไม่โดนวะเดี๋ยวล่อซะผมแขนหักเลยทีเดียว กระเป๋าบอทก็อย่าลืมค้นกันด้วยนะเพราะว่าไอ้บอทบางตัวนะครับก็พกของดีด้วยนะบางทีอาจเป็นซีดีเลยก็มีครับ ต้องค้นให้ครบครับเพื่อของดี โอ้ยยังโดนผมอีกนะครับโอ้ไอ้บอทพวกนี้มันยิงคมซะจริงๆฮะ โคตรเยอะเลยบอทโอเค ไปครับลุยไปที่ห้องผู้จัดการครับผม โอ้บอทเข้าหนึ่งตัวครับ เอ้ยกระสุนหมดชิบหายโอ้โหล่อซะผมตัวแดงทั้งตัวเลยครับแหม เดี๋ยวฮิวก่อนเดี๋ยวตายเอาครับแค่โดนบอทยิงนี่ก็จะตายแล้วครับไม่ต้องยิงคนละเกมนี้ผมว่า โหดซะจริงๆเลยนะครับบอทพวกนี้ เรียบร้อยโอ้โหยังยิงผม อันนี้อีกเลือดไหลอีกเขาเรียกเลือดไหลเนาะ หนีเฝ้าอีกหนึ่งตัวครับ บอทจะเยอะไปไหนวะ มา หน้าอกแดงอีกแล้วครับ บอทพวกนี้สุดๆบอกเลย ข้างในอีกครับข้างในก็มี เรียบร้อยน่าจะหมดเคลียร์ โอเคครับ ตรงนี้ไม่มีต้องเช็คดูเห็นคอมเมนต์ว่า พวกสิงโตหรือพวกของแดงนะครับจะ drop ตามพื้นด้วย ตามโต๊ะดิไม่ใช่ตามพื้นนะครับโอเคเปิดห้องกันก่อน โอ้โหไอห้องนี้ไม่มีปืนแขวนอยู่เลยครับดูเซฟกันก่อนละกัน ขอให้เซฟมีของดีฮะ ลุ้น หุยแล้วเต็มช่องโอ้ย แล้วของแดงออกครับท่านผู้ชมโอ้โห อุ้ยซีดีออกเปล่า ชึบ โอ้โหแล้วไม่มีซีดีครับน่าจะมีซีดีเพิ่มมาอีกสักหนึ่งอันนะ ไม่งั้นบอกเลยครับอร่อยแน่นอนครับเซฟนี้เฮ้ยเซฟนี้คุ้มว่ะของดีโคตรเยอะครับ ได้ของดีถือว่าคุ้มครับเซฟนี้มาดูเซฟฟรีกันต่อบ้างครับว่าจะได้อะไรฮะ ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ย โอ้ยแล้วเจกันออกครับท่านผู้ชม โอ้โหของแดง2ชิ้นว่ะในห้องใกล้ๆกันเลยนะครับห้องผอ.กับห้องผู้จัดการ โอ้ยดวงผมมาว่ะท่านผู้ชม เอ้ยอะไรจะดวงดีขนาดวะ แหมแบบนี้ต้องรีแล้วแหละผมว่ารีดีไหม ถ้าไม่รีนี่ ตายมานี่แบบพลาดแน่นอนครับของ400,000เลย เอาไงดีวะจะรีดีเปล่าผมว่ารีก็น่าสนใจนะโอ้ยังไม่ได้ยิงใครเลยครับออกเป็นล้านแน่นอนครับเกมนี้สรุปรีครับผมกว่าจะได้มาแต่ละชิ้นครับของแดงต้องรีซะหน่อยแหละเดี๋ยวเกมหน้าก็ว่ากันใหม่ครับเกมนี้ขอรีหน่อยละกันนะครับเสียดายของฮะดวงกำลังมาเลยครับช่วงนี้1,100,000ครับเกมนี้มาครับเกมนี้จริงจังครับจริงจังแบบไม่จริงโจ้ถ้าอยากได้จริงโจ้ต้องไปสวนสัตว์ครับเฮ้ ใครที่ดูถึงตอนนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยละกันนะครับจะขอบคุณมากๆเลยมาครับเกมที่3นี่ต้องได้ยิงคนแน่นอนครับถ้าไม่ได้ยิงนี่ไม่ใช่แล้วแหละ เล่นมาหลายเกมแล้วต้องได้ยิงบ้างแล้วแหละครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง ยัดยาแก้ปวดเข้าไปก่อนนะครับกันขาหักเดี๋ยวเดินไม่ได้เอานะครับนะครับพร้อมพร้อมพร้อม ข้างหน้ามีตัวหรือเปล่า ปกติจะมีตัวเกิดอยู่ข้างหน้าด้วยครับ เฮ้ยเหมือนว่าจะได้ยินเสียง กดตู้เซฟครับเซฟไฟฟ้าที่มันต้องรอเวลาเพราะว่ามีตัวแน่นอนครับ โอเคเราต้องย่องไปครับท่านผู้ชมเพื่อความชัวร์เนาะกระโดดบ้างเพื่อความเร็วอันนี้เพื่อความเร็ว วิ่งด้านหน้ากันเต็มเลยครับรอก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนี่ไงครับเรียบร้อยหาย2ครับ ตอนนี้หายไป2แล้วนะ ในห้องน่าจะมีอีกหรือเปล่า ข้างหลังครับข้างหลังมีเสียงปิดประตูไว้ก่อนแล้วกัน ข้างในเหมือนว่าจะมีนะ โอเคมีเสียงครับ เรียบร้อยหายอีกหนึ่ง โอเคตาย3ครับโอ้โหผมก็เจ็บหนักเหมือนกันวะ แม่ เกือบล่วงเหมือนกันครับโดดชาร์จเขาเมื่อกี้ดีที่รอดครับโอเคครับเหลืออีกตัวเดียวครับทีมเขาไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ งั้นทำการฮิวก่อนแล้วกันไม่รู้ว่าผมยิงตายไปกี่ตัวนะแต่คร่าวๆผมน่าจะยิงตัว2ตัวอยู่นะ อ้าวตัวนี้ผมก็ยิงนี่หว่านี่ตัวที่ผมยิงตัวแรกครับ กระเป๋าด้วย โอ้โห ฟาร์มเร็วจังวะยังไม่ถึงไหนเลยของจะเต็มกระเป๋าซะแล้วไอ้ตัวนี้ อ๋อหมวกนี่หว่าก็ว่าอยู่ทำไมฟาร์มเร็วจัง หมวกครับหมวกสีใส่หมวกสีแล้วกันหูฟังด้วย อุ้ยแล้วของหายไปอย่างเร็วครับทุกคน ไวมาก ขนาดตัวนี้ผมยิงนะโดนปล้นของซะงั้นฮะ โอเคตัวต่อมา กระเป๋าไปแล้วครับล่าสุด อ้าวตัวนี้ผมก็ยิงว่ะเอ้ย ผมยิงทั้ง2ตัวนี่หว่าแสดงว่าผมได้3ตัวครับตัวนี้ว่ะแต่โดนเพื่อนปล้นของไปหมดแล้วครับ โอ้โหไอตัวเขียวนี่ก็ ล่อแล้วยังไม่ได้ยิงช่วยเลยตัวนี้ AP90 ครับ ตัวนี้ใช้เป็น P90 แล้วก็กระเป๋าใหญ่ด้วยหลังจากที่เก็บของเสร็จนะครับเพื่อนผมก็ได้ไปหวันกันเรียบร้อยแล้วเฮ้ยรีบไปไหนกันเพื่อน เอาตามกันไปอีกหนึ่งคนเลยครับโอ้โหเหลือผมคนเดียวครับตอนนี้จะรอดหรือจะร่วงครับเอาดิผมก็ไม่กล้าดันเหมือนกันครับแหมเจอฟอร์ขนาดนี้ใครจะกล้าดันครับถ้าดันนี้ผมร่วงแน่นอนครับปืนฟอร์นี่แรงนะแต่ผมใช้ไม่เป็นนะทุกคนเดี๋ยวขอดักรอเขาก่อนแล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับ <laughs> ใครใจร้อนคนนั้นเสียเปรียบครับเกมนี้เราใจเย็นได้นี่บอกเลยครับชิวๆแน่นอนหวังว่าน่าจะเป็นตี้เดียวกันนะครับน่าจะเป็นตี้เดียวกันกับไอตัวที่3ตัวที่ผมยิงก่อนหน้านี้นะโอ้โห แล้วข้างในศพยังเยอะครับทุกคนเก็บไงให้หมดวะคนเดียวเอ้ย เพื่อนน่าจะบาปครับที่เก็บของผมไอตัวที่ผมยิงนี้เพื่อนก็มีขโมยกันบ้างนะระหว่างนี้ก็เก็บของยาวๆครับทุกคนโอ้โหผมจะเก็บยังไงวะถึงจะหมดเอ้ยดีที่เราอยู่ใกล้ทางออกด้วยนะครับไอทางออก10 นาทีนะตอนนี้ก็27 นาทีกว่าๆระหว่างนี้ก็เก็บของยาวๆเลยแล้วกันครับเฮ้ยแล้วเหมือนจะมีตัวมาด้วยครับ ไอตัวเดิมนี้เก็บยังไม่หมดเลยเฮ้ยมาเพิ่มแล้ว เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวนี้ไฟฉายด้วยครับน่าจะปืนแพง น่าจะเซตใหญ่อยู่นะ ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนเข้ามาหรือเปล่าครับตอนนี้ โอ้กระสุนก็เหลือน้อยว่ะไอ้ปืนเนี้ย มีเสียงอีกอยู่นะครับ ยังมีเสียงอยู่นะ รีแม็กก่อนกระสุนจะหมดครับ ไม่ได้ใส่แม็กไปเลย ขอช็อปน้อยมีอะไรบ้างไหนเอ่ยโอ้หูฟังดีครับแต่ไปไม่ได้ว่ะ ไอตัวนี้ไม่มีกระเป๋าด้วยแล้วไอ้นี่เขาไม่มีว่ะสายยุงบ่าทุกคนสายยุงบ่ามันเป็นแบบเสื้อเกราะด้วยมันเอาไปยากว่ะไม่รู้จะยัดยังไงแล้วนะครับ <laughs> แต่ยังไม่หมดครับยังยิงกับบอทกันอีกโอ้โหเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะแต่ยังไม่ถอนกำลังกันก็มีครับแหมสายดักนี่เยอะครับว่าด้วยเรื่องของนี่ของที่ผมยัดมาก็จะมีประมาณนี้เลยเนาะไม่รู้จะจับยัดอะไรใส่ตรงไหนแล้วนะเฮ้ยแล้วมีคนมาครับโอ้โหยังไม่หมดอีกครับ7 นาทีแล้วตอนนี้ ของก็เก็บไม่หมด เขาจะชาร์จผมหรือเปล่าวะ น่าจะเพื่อนไอ้ตัวนี้แหละผมว่า นี่ไงมีควางระเบิดมาด้วย ควางแฟด เรียบร้อยครับไม่พากันออกดีๆก็ออกทางลัดไปเลยแล้วกันครับโอ้โหไอ้พวกนี้มันไม่ชอบออกดีๆกันนะครับชอบออกทางลัดก็ไม่บอก เฮ้ยแล้ว2 นาทียังไม่ออกกันครับยังมีมาเพิ่มเอ้ยให้ตายเถอะ เอาแล้วครับมันเล่นผมแล้วไอ้ตีนี้ เรียบร้อยเอ้ยมันตายอุ้ยก่อนนะ เรียบร้อยครับโอ้โห แล้วดูดิมันไม่หมดครับทุกคนมันไม่ยอมกลับกันอ่ะ มันไม่ยอมถอนกำลังกันเลยเฮ้ยไอ้พวกนี้เป็นไร2 นาที 30แล้วตอนนี้หวังว่าจะหมดนะครับถ้าไม่หมดนี่ ไม่รู้ละว่าใครจะรอดจะร่วงฮะของนี้ก็เก็บไม่หมดครับไม่รู้จะเก็บอะไรแล้วเวลาก็จำกัดครับตอนนี้ของนี้เหลือเยอะเลยครับ โอ้โหแล้วตัวนี้โอ้โหเกาะใหญ่ซะด้วยครับปืนดีด้วยปืนแพงหมวก 5โอ้โห ไม่รู้จะเก็บยังไงแล้วไม่รู้แล้วครับตอนนี้เวลาเหลือ50นาทีเอาไงให้ทันครับโอ้โหผมจะทันหรือเปล่าวะเฮ้ยชิบหายแล้วน้ำหนักก็มีฮะ ตัวก็หนักเจอโดดข้ามหรือเปล่าถ้าโดดไม่ข้ามนี่ผมไม่น่ารอดครับทุกคนไม่น่าทัน50 59แล้วเอ้ย49ดิ พูดผิดพูดถูกแล้วอ๋อทันโอ้โหอยากจะบอกว่าไอ้กระเป๋านั้นก็ไม่ได้ค้นเลยนะครับไม่รู้ว่ามีของแดงอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่ากระเป๋าใหญ่อะไม่มีเวลาค้นเลยครับทุกคนอุ้ยเก็บของไม่ครบเลยครับปืนตัวเองนี่ก็ทิ้งไปแล้วหนึ่งกระบอกครับโอเคครับออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะรวยรวยรวยเกมนี้รวยโอเคไหนดูมูลค่ากันบ้างครับมูลค่าอยู่ที่เท่าไหร่รอโหลดแป๊บนึงครับมือถือก็ร้อนโอ้โหออกมาแค่700,000โหแล้วเก็บของไว้ตั้งนานครับท่านผู้ชมได้แค่700,000ยิงไปตั้ง7ตัวโอ้ยมือถือแหลกเอ้ยโอ้โหมือถือก็แหลกครับมันร้อนใครที่อยากจะสนับสนุนก็สามารถสมัครสมาชิกกันเข้ามาได้เลยครับโอเคครับผมก็ใครชื่นชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับไม่รู้จะสนุกหรือเปล่าถ้าไม่สนุกก็ต้องขออภัยกันด้วยนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้ครับผมบ๊ายบายครับ